เฮ้ยเซนเซเนี่ยรอมานานแล้วเมื่อไหร่จะแชร์สักทีว่าแบบทำรูปคนทำ visual ให้มันสวยๆ แบบเพจสรุปให้อะทำยังไงนะครับ ต้องบอกว่ามันจะมีข้อจำกัดเรื่องของโปรแกรมนิดนึง แต่ผมพยายามจะให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย ผมสรุปมาแล้วมันจะต้องมี สี่ อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับคือฟังก์ชัน PowerPoint คือผมใช้ Photoshop ไม่เป็นอะนะ ผมใช้แต่ PowerPoint เป็น เพราะฉะนั้นผมจะแชร์ฟังก์ชันที่ผมใช้แล้วกัน ผมทำรูปนี้ด้วยการใช้ PowerPoint นะครับ ใน PowerPoint จำเป็นจะต้องมีฟังก์ชัน remove background นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็มีกันอยู่แล้วเนาะ อันดับถัดมาก็คือปากกาวาดรูป ปากกาวาดรูปคืออะไรนะครับ ก็คือเจ้าเนี่ยที่วาดบนหน้าจอได้อะครับ คือจะวาดบนแผ่นอะไรก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องมีปากกาวาดเนาะ ถ้าไม่มีปากกาก็จะยากนิดนึงนะครับ ใช้เมาส์จะยากมากนะครับ ทีนี้อีกอันนึงที่ต้องมีก็คือรูปหน้าคน รูปหน้าคนที่ใหญ่ๆ เห็นไหม แล้วก็จะต้องไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นหนังสือ Factfulness คนนี้คือคุณ Hans Rosling ก็คือเป็นเจ้าของหนังสือนะครับ ผมก็ไปเอารูปมานะฮะ ทีนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ หารูปหน้าเต็มมานะครับ เห็นทั้งหน้าแล้วก็มีขนาดไฟล์ที่ใหญ่ประมาณนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับสี จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดรูปมันแบบมีความเข้มของสีมากเนี่ย เราจะไม่เห็นขอบของเขานะฮะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องพยายามปรับสีเพื่อเราจะให้เห็นขอบชัดขึ้น ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นจุดตัดระหว่างเสื้อกับไหล่กับพื้นหลังแล้วใช่ไหมครับ พอปรับสีเสร็จปั๊บหน้าที่ของเราก็คือจะต้องใช้เจ้าปากกาเนี่ยนะครับ เขียนเหมือนลอกลายไม่แน่ใจเคยตอนเด็กๆเคยวาดรูปพวกการ์ตูนนิทานอีสปส่งอาจารย์มาไปรุ่นรุ่นผมมาทัน เด็กๆอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้เนาะ ก็ลอกลายให้เด่นชัดนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปวางบนจอเนี่ยมันเหมือนการแต่งหน้าทาปากแล้วเขียนคิ้วเขียนปากอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปออกสื่อมันจะชัดขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ใช้หลักการนี้คือทำให้จุดที่เราอยากให้เน้นน่ะคือเห็นเป็นหน้าคนได้มันคือปากชัด ขอบแก้มหน้าชัด ทรงผมชัดอะไรพวกนี้นะครับเราก็วาดไปนะครับ ซึ่งย้ำว่าตรงนี้ฟังก์ชันนี้มันจะ work เฉพาะคนที่มีขั้นตอนนี้มันจะใช้ได้เฉพาะคนที่มีปากกาเท่านั้นนะครับ จะเป็น iPad เป็น Surface เป็นอะไรก็ได้ หรือจะต่อแบบเหมือนเป็นแป้นแป้นเขียนแยกก็ได้นะครับ เมาส์ปากกาอะไรก็ว่าไป เราก็ลอกลายไปลอกลายเสร็จปั๊บเราก็ remove background ออก ก็เอาเอา background ออกนะครับ หลังจากนั้นพอเรา remove background ออกปั๊บเราก็จะใช้ได้แล้วเนาะ ก็ใช้ฟังก์ชัน effect เข้าไปนะฮะ ก็คือใส่เป็นภาพแนวศิลป์เข้าไปนะครับ ในเจ้า PowerPoint เขาจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่าผมจำชื่อไม่ได้ละ artistic effect อะไรประมาณนี้ ก็ลองไปหาดูนะครับ มันเป็น effect ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือ effect ที่เรียกว่าเป็นแปรงสีนะครับ ก็คือมันจะเป็น brush ให้ลองดูอันนี้เนาะ นี่คือ original ใช่ไหมครับแต่พอเราแปรงสีเสร็จปั๊บมันจะเป็นประมาณนี้ ก็คือว่ามันจะมีความแบบเป็นการ์ตูนมากขึ้น มันจะดูแบบเออดูฟุ้งฟิ้งดี มันดูแปลกดี เป็นกิมมิคอีกอันหนึ่งของเพจสรุปให้ แต่พวกเราก็ไปใช้ได้นะครับ ไม่ห่วงเนาะอพอใส่เอฟเฟกต์เสร็จปั๊บ ก็เอาไปขึ้นได้เลย เนี่ยผมก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ Copy เป็นไฟล์ JPEG แล้วก็เอาไปวางใช้งานได้เลยนะครับ บางทีก็จะเป็น option ว่าแบบก็ถอดไอตัวรูปข้างในออกเลย แล้วก็เป็นเฉพาะลายเส้นอย่างเดียว แล้วก็ไปแปะก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้มันก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอย่างนี้มันก็จะให้ความรู้สึกเป็นแบบเป็นคนดูสมจริงมากกว่า ก็แล้วแต่เราเลยครับว่าจะใช้แบบไหนก็ได้